An angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe.
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับรายการ Energy Gamer นะครับ เปิดรายการใหม่นะครับ มาเจอกับ พี บี กันเลย วันนี้นะครับเราก็มีแขกรับเชิญนะครับ กับคุณอาร์ตนั่นเองครับโฮเย่สวัสดีครับ เอ่อ วันนี้คนคนคงจะงง มาสอนทำอะไร มาสอนทำบั๊กนั่นเอง แม่ง frame rate ตกชิบหายเลยเวลาอ่านโคตรเลยนะครับผมก็นี่ก็คือฝั่งฝั่งโจรฝั่งผมนั่นแหละนะครับ ก็วิธีก็ขึ้นทางนี้แม่งเบย จึ๊บแล้วก็จึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เวลาแม่งขึ้นมานะแล้วก็ชึกเข้าไปครับ เนี่ยคนลองคนลองเป็นคน ขึ้นไปเดี๋ยวผมจะลอง เป็นคนโง่เกิดขึ้นมาเอง เคยโดนอย่างนี้อยู่หนึ่งครั้งนะ มา โดดไปโดดไปนะครับผม นี่โซแล้วเกิดเสร็จละ วิ่งจะไปฆ่าแม่ง เอาเฮ้ยตก <laughs> เอาใหม่ แม่งเบย เฮ้ยเพิ่งเกิดทำไงดี อืม อืมเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวมันมาจากไหนเอ๊ะ นะครับก็เป็นอย่างนี้นี่เองนะ โอ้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 เดี๋ยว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  นะครับแล้วก็มีจุดบั๊กอีกอย่างหนึ่งนะครับผม ไม่ใช่บั๊กหรอกอันนี้คือทุกคนก็ทำเป็นแต่มันเป็นเกียนอย่างหนึ่งนะ ขึ้นมาตรงนี้นะ ใบเบย เกียนอย่างหนึ่ง นี่พอเกียน พอกำลังเดินมาเว้ย คนกำลังเดินมา ป้ามฆ่าตาย จบเลย หรือไม่ก็ลงไปฆ่าแม่งอุจจอจอ ขึ้นต่อ นะก็ ทำคลิปจบกันแค่นี้ แม่งเบย นะผมก็ หวังว่าคงจะเอาบั๊กไปใช้ได้ถูกวิธีนะ จี เอ็ม อย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิดบั๊กนี้ไม่ดีไม่ดีพูดเล่น นะครับผม สำหรับใครก็ สำหรับแค่นี้ก็สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับฝากกด ไลค์กดซับตะไคร้ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ